ของตี้ต้องเตรียมไว้นะเจ้า มีหลายอย่างเจ้า เครื่องปรุงเนาะ พริกแห้งก็ใจ๊รวมกั๋นนะเจ้า แล้วก็เห็ดก็เอาแจ้น้ำไว้ประมาณ 1 ชั่วโมงนะเจ้า เถิงจะเอามาหั่นเป๋นฝอยอย่างเอี้ยเจ้า หั่นเสร็จก็โขลกกับเครื่องเรียบร้อยแล้วก็ โขลกเรียบร้อยแล้วเจ้า เนี่ย คั่วกับหมูสามจั้นเนาะ วิธีทำก็คือโขลกหอมเตียม จะไคร้ จะไคร้ หอมแดง หอมแดงแล้วก็มะกรูด แล้วก็โขลกไปเรื่อยๆ เจ้า โขลกไปก่อน โขลกไปเรื่อยๆ เสร็จแล้วก็ใส่พริกแห้งลงไปเจ้า พริกแห้ง แล้วแต่ว่าใผจะชอบเผ็ด หรือว่าชอบบ่เผ็ดนะเจ้า แล้วแต่เนาะ แล้วแต่ใจ๋ ชอบใผชอบมันนะเจ้า เสร็จแล้วก็โขลกไปเรื่อยๆ เจ้า โขลกหื้อเครื่องเข้ากั๋นเรียบร้อยแล้วก็เตรียมใส่กะปิเจ้า ใส่กะปิเจ้า ใส่ปอประมาณเจ้า ใส่สักจ้อนหรือเกิ่งจ้อนนี่ก็ได้ แล้วแต่เจ้า แล้วแต่ใผชอบเนาะ พอโขลกหื้อมันบ่ต้องละเอียดนักก็ได้เจ้า โขลกไปเรียบร้อยแล้วก็ใส่เห็ดเจ้า เห็ดตี้หั่นไว้นะเจ้า ใส่เห็ดลงไป ใส่แล้วก็โขลกเจ้า โขลกรวมกั๋น หื้อมันเข้ากั๋นนะเจ้า โขลกหื้อมันเข้ากั๋น หื้อมันละเอียดพ่องนะเจ้า มันเข้ากั๋น เพราะว่ามันต๋อนเฮาหั่นมันก็หยาบๆ เนาะ มันเป๋นเห็ดลมเฒ่านะเจ้า เห็ดลมแก่เนี่ยแหละ เอามาแจ้น้ำเนาะ แล้วก็แจ้น้ำ แล้วก็มาหั่น มันก็ต้องโขลกต๋ำหื้อมันอันนี่หน่อยเจ้า หื้อมันปอกิ๋นได้นะเจ้า จะอั้นมันก็บ่ไหวเนาะ โขลกไปเลย พอประมาณเจ้า บ่ต้องละเอียดนักอะเจ้า โขลกพอดีพอดีเนี่ย ตะอี้ก็ใจ๊ได้แล้วเจ้าเนี่ย ตะอี้ก็ใจ๊ได้แล้ว วิธีทำก็หันนะเจ้า แคปไปเลยเจ้า แล้วก็ตักใส่ชามไว้เจ้า พักไว้ก่อน เนี่ย หน้าต๋าจะเป๋นจาเอี้ยเจ้า เตรียมกระทะเจ้า เตรียมกระทะ ใส่น้ำมันประมาณเนี่ยเจ้า ใส่น้ำมันเนี่ยประมาณ 2 จ้อนเนี่ย 2-3 จ้อนนี่เจ้า แล้วก็ใส่หมูเข้าไป หมูสามจั้นตี้หั่นไว้เรียบร้อยแล้วเจ้า หั่นบางๆ เจ้า ถ้าบ่ใจ้หมูสามจั้นมันก็บ่ลำนะเจ้า แล้วก็ใส่เห็ดกับเครื่องตี้ต๋ำไว้เรียบร้อยเนี่ยลงไปเจ้า ใส่ลงไป ใส่ลงไปแล้วคั่ว คนโคเล่โคเล่ลงไปเจ้า คน คนไปเรื่อยๆ ประมาณสัก 20 นาทีนี่ก็ใส่เนี่ยเจ้า มันจะมีช้อนกับน้ำป๋าหน้อยนึ่งเจ้า บ่ต้องใส่หลายเจ้า ใส่สักจ๊อนนึ่งก็ได้เจ้า แล้วคน คนโคเล่ลงไปเรื่อยๆ คนไปหื้อมันประมาณเนี่ยสัก 5 นาทีนี่ก็ใจ๊ได้แล้วเจ้า ประมาณก็บ่ต้องเถิงเกิ่งชั่วโมงก็เจ้า คั่วแค่ 25 นาที 20 นาทีก็ใจ๊ได้แล้วเจ้า 20 นาทีก็ได้แล้วเจ้า ถ้าว่ามันแห้งก็เติมน้ำลงไปแหมหน้อยนึ่งก็ได้นะเจ้า พ่องก็แค่ 15 นาทีก็ได้แล้วเจ้า แล้วแต่ใค่หื้อเห็ดมันสุกแต๊ๆ ก็ต้องจะอันน่ะ 20 นาทีอย่างเดียวเจ้า สุกเรียบร้อยแล้วก็ตักใส่จานเลยเจ้า ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟเน่อ เนี่ยอาหารเหนือเนี่ยเจ้า กิ๋นประจ๋ำเลยเจ้า เพราะซื้อมาจากบ้านเจ้า ซื้อมาจาก มันเป๋นของป่าเนาะ เห็ดลมนี่นะ เปิ้นตากแห้งแล้วเจ้า เป๋นของแห้ง ซื้อมาเป๋นกิโลเลยเจ้า เอาก็ก้อยกิ๋นแล้วเนี่ยเจ้า กิ๋นกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ นะเจ้า กิ๋นกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ นะเจ้า เนี่ย ลำดีเจ้า มาเน่อเจ้า มากิ๋นตวยกั๋นทุกๆ คนเลยเจ้า